สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำในส่วนของการเลือกเก็บของนะครับว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยสามารถที่จะเลือกเก็บของได้ด้วยนะซึ่งมันอยู่ในส่วนของการตั้งค่าตรงนี้นะครับก็คือ accessibility ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ loot filter หรือว่าการกรองในการเลือกเก็บของเนาะโดยผมอ่ะเพิ่งมานึกได้นะครับตอนที่ผมมา stream ไปเมื่อวานนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆเนาะบอกผมว่าถามผมเหมือนกันว่าเขาควรที่จะเปิดช่องของ charm ดีไหมนะครับผมก็บอกว่าควรที่จะเปิดเพราะว่าเรามีการ drop charm ที่เยอะมากๆนะครับเราจะได้ไม่ต้องมาทิ้งทีละอันทีละอันอะไรเงี้ยซึ่งคราวนี้ผมก็ลืมนึกไปว่าจริงๆแล้วเราสามารถปรับในการเลือกเก็บของพวก charm พวกนี้ได้เนาะโดยที่เราอาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อช่องเพิ่มเติมเลยก็ได้นะครับหากเรามีการเลือกเก็บที่เราถูกใจนะครับโอเคครับก็ก่อนจะไปดูกันนะครับรบกวนเพื่อนๆฝากกด Like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ก็ในการตั้งค่านะครับอย่างแรกเนาะผมแนะนำว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับควรจะมีสัตว์เลี้ยงเก็บของนะครับเพราะว่ามันสะดวกสบายขึ้นเยอะเนาะเราไม่ต้องมาจำเป็นที่ต้องมีการไล่เก็บของเองนะครับ โดยส่วนแรกเซตค่าในส่วนของเกียร์นะครับหรือว่าของสวมใส่เนาะ โดยในส่วนของของสวมใส่ก็จะมีสีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีฟ้าสีทองและก็ unique หรือว่าเป็นระดับในส่วนของสีส้มเองโดยเลเวลเนี่ยก็คือเลเวลของอุปกรณ์นะครับก็คือผมเคยทำคลิปไปแล้วเนาะโดยเรื่องของอุปกรณ์นะครับมันจะมีผลว่าส่งผลต่อการ option ของด้วยเนาะว่าเราจะได้ tier ไหนกันบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของ quantity เองนะครับก็คือในส่วนตรงนี้เนาะ นี่ครับก็คือมันเป็นเลขเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับว่าเราจะเลือกเก็บอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าเราควรที่จะ เลือกเก็บ 11% ขึ้นไปนะครับหากใครมีการเซตตรงนี้นะครับ หรือว่าเราไม่เซตก็ได้นะเพราะว่าผมแนะนำว่าควรที่จะเก็บทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราเก็บแล้วเนี่ยเราก็เอามาย่อยได้นะ โอเคแล้วก็ max option นะครับก็คือมันสูงสุดที่6นะครับก็คือเป็นระดับ rare เนาะอันนี้หากใครแบบว่าจะเลือกเก็บระดับ rare ขึ้นไปนะครับก็อาจจะเป็น3 option ขึ้นไปก็ได้นะครับแต่ว่าผมแนะนำนะครับว่าควรจะเก็บทั้งหมดนะครับในส่วนของ rune ก็จะมีในส่วนของ rune skill เองแล้วก็ในส่วนของ link rune เองนะโดยไอตัวสล็อตก็คือในส่วนของขอบสี rune นะครับว่าเราอยากให้มันกี่ขอบขึ้นไปนะซึ่งผมก็แนะนำเช่นกันนะครับว่าหากที่จะเลือกเก็บนะครับควรแนะนำเก็บตั้งแต่4สล็อตขึ้นไปนะครับเพราะว่า4สล็อตหรือว่าขอบ4 rune ขึ้นไปเนี่ยมันเอาไปย่อยแล้วมันจะได้ในส่วนของที่ใช้สุ่ม rune ต่อว่าสุ่มขอบ rune ต่อถึง5ชิ้นนะครับอันนี้เป็นของใช้ทั้งหมดนะครับเนี่ยของใช้คือส่วนนี้เนาะโดยของใช้นะครับก็จะแบ่งเป็นในส่วนของสีขาวสีฟ้าสีทองอะไรอีกโดยจะมีส่วนของ potion หรือว่าเป็นน้ำยา mana หรือว่าเป็นน้ำยา HP นะครับอันนี้เป็นส่วนของสูตรนะครับในการ craft ในส่วนของยากดการป้องกันหรืออะไรต่างๆนะครับส่วน chest กับ journal พวกนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยนะครับว่าคืออะไรเนาะหากเพื่อนๆรู้นะครับสามารถบอกผมได้นะครับส่วน material นะครับก็คือมันก็จะแบ่งสีเหมือนกันนะครับแบ่งสีแล้วก็มีรายละเอียดตรงนี้นะครับว่าเป็นในส่วนของชิ้นส่วนของ Essence เองนะครับหรือว่าเป็นในส่วนของธาตุต่างๆนะครับที่เราจะเอาไปอัปเกรดในส่วนของ rune level เนาะ หรือว่าในส่วนของ craft นะครับ ก็จะมีให้เซตนะครับว่าเลือกเก็บอะไรได้บ้างนะครับ ส่วน Chaos Compendium ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าไอเนี่ยคืออะไร คือมันจะมีในส่วนของบางฟีเจอร์ครับที่อาจจะปลดล็อกหลังจากเสาเลเวล 20 ขึ้นไปนะครับ ผมก็ฟังมานะครับ อาจจะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับว่า ในการฟาร์มแต่ละครั้งเนาะไอ้ส่วนนี้ครับมันก็จะหมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งหากเราต้องการเพิ่มเติมนะครับ ก็อาจสามารถที่จะเอาเนี่ยเอาไป craft ได้นะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าเราไม่ควร craft นะครับ เพราะว่ามันมีการใช้หินนักปราชญ์ตรงนั้นเนาะซึ่งมันเปลืองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Chaos ตรงนี้เองนะครับ ก็คือเป็นการ์ด Chaos เนาะผมแนะนำว่าให้เลือกเก็บทั้งหมดด้วยนะครับ เพราะว่า สีขาวเองเนี่ยก็สามารถนำไป craft ขึ้นเป็นสีฟ้าหรือว่าเป็นสีทองได้ต่อไปนะครับนำว่าให้เก็บทั้งหมดด้วยนะครับ แล้วก็ charm นะครับ charm เนี่ยอันเนี้ยผมเพิ่งนึกได้เลยตอนผม stream ไปนะ ก็เพื่อนๆบอกผมนะครับ ผมก็นึกขึ้นได้เออว่ะจริงว่ะผมไม่จำเป็นที่ต้องมานั่งไล่ทิ้งเองนะครับ ก็แนะนำว่าหากช่วงเริ่มแรกนะครับ ก่อนสักเสาประมาณเสาก่อน 15 อะไรเงี้ย ผมแนะนำว่าให้เก็บทั้งหมดนะ ซึ่งไอ้ charm tier 1 tier 2 tier อะไรเงี้ย มันสามารถนำไป craft ต่อได้นะครับ ก็คือมันจะสุ่มเป็น tier เดิมหรือว่ามันจะสุ่มเป็น tier 3เป็น tier 4ต่อไปนะครับ แต่ว่าหากหลัง tier 15ขึ้นมาแล้วครับไอเนี่ยมันจะ drop เริ่มเยอะละdrop แบบเกลื่อนมากนะครับ แนะนำว่าอาจจะเป็น tier 2ขึ้นไปหรือว่าเป็น tier 3ก็ได้เนาะ โดยควรจะเลือกทั้งหมดนะครับ ติ๊กทั้งหมดเนาะ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของการเลือกเก็บนะครับว่าเราไม่อยากจะเก็บในส่วนของอันไหนบ้างนะครับ เช่นผมอาจจะบอกว่าผมไม่อยากจะเก็บในส่วนของของที่มันเป็น tier 25ลงไปแล้วผมก็อาจจะติ๊กเข้ามานะครับ ซึ่งในส่วนที่มันติ๊กเข้ามาครับมันคือที่เราไม่เก็บนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนาะผมจะเลือกแค่ในส่วนของการเลือกที่จะไม่เก็บยานะครับขวดเล็กขวดน้อยเนาะต่างๆนะครับรวมถึงสูตรต่างๆด้วยนะครับ เพราะว่ามันขายได้ประมาณ10เพชรแดงนะครับหรือว่าจริงแล้วอาจจะขายไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับกับสีทองเช่นกันนะครับ จริง ๆ แล้วบางชิ้นส่วนเนี่ยก็ขายได้10เพชรแดงด้วยนะครับแต่ว่าบางอันก็คือ10เพชรแดงก็ยังไม่ออกนะครับเพราะว่าสูตรเนี่ยคือจริงๆมันดีนะครับน้ำยาแต่ว่าของที่มันใช้ craft เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ หายากนะครับ แล้วก็เปลืองเนาะมันคนก็เลยไม่ค่อยเลือกที่จะ craft กันเนาะแล้วก็สูตรเนี่ยมันก็เลยขายไม่ออกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยผมจะเลือกแค่ในส่วนของพวกนี้เองนะครับส่วน compare ตรงนี้เนาะอันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยลอง test แล้วโดยการไป drop ของแหละแล้วก็ปล่อยมันตกอยู่พื้นเนาะแล้วก็ติ๊กไม่ติ๊กอะไรเงี้ยยังไม่เห็นความต่างนะครับว่ามันคืออะไร โอเคครับเพื่อนๆก็มาสรุปคลิปนี้กันดีกว่านะครับทุกท่านนะครับสามารถที่จะเลือกเก็บของได้นะว่าเราสามารถที่จะเลือกเก็บในส่วนของเกียร์ในส่วนของ rune ต่างๆได้นะครับโดยทุกชิ้นนะครับควรที่จะเก็บทุกชิ้นเพราะว่าทุกชิ้นเนี่ยสามารถนำไปย่อยต่อได้นะโดยบางท่านนะครับอาจจะไม่เลือกที่จะไม่เก็บในส่วนของน้ำยาก็ได้ หรือว่าอาจจะไม่เก็บในส่วนของ charm ที่ tier ต่ำกว่า 3 ก็ได้นะครับแล้วก็บางชิ้นส่วนเองเนี่ยสามารถนำมาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นที่ต้องไปติ๊กนู่นติ๊กนี่นะครับก็สามารถนำ item ชิ้นนั้นน่ะมาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับก็คือเป็นชิ้นส่วนที่เราจะไม่เก็บนะครับโอเคครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เพื่อนๆชื่นชอบเนาะรบกวนนะครับกด Like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ